ครับวันนี้ผมก็จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่อง ไก่ชนนะครับ ที่ประสบการณ์ที่ได้ดูจากข้างสังเวียนนะครับ สดๆร้อนๆนะครับหมาดๆเลยนะครับ ก็มีไก่คู่หนึ่ง ตีกันอยู่ที่สี่แสนนะครับ ก็ น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า มันจะเป็นไก่แบบ ตีบนก็ได้ล่างก็ดีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ ในสังเวียนนะครับที่เขา เขาชอบบนชอบล่างนะครับแล้วเขาก็ชนะมาหลายไฟนะครับ เที่ยวนี้มาตีที่สี่แสนบาทนะครับ แล้วก็มาเจอตัวเก่งนะครับ คือต่างคนต่างข้ามจังหวัดกันมาตีนะครับ ที่สังเวียนมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตัวที่ ตัวที่ชอบบนชอบล่างนี่เขาก็ก็เก่งชนะมาหลายเที่ยวนะครับและอีกตัวหนึ่งเขา เป็นไก่เก่งเหมือนกันนะครับเขาก็ ชอบล่างนะครับ หรือพูดง่ายๆคือล่างอาชีพนะครับ ก็เป็นพม่าทั้งคู่นะครับเป็นไก่พม่าทั้งคู่แต่ว่าตัวหนึ่งชอบทั้งบนทั้งล่างนะครับตัวหนึ่งชอบ ชอบล่างอาชีพเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ เมื่อได้ปล่อยหางไปนะครับในยกแรกนะครับ เขาก็ ตีกันนะครับราคาอยู่ที่เสมอใดเสมอกันนะครับ ต่างคนต่างก็เชื่อมั่นนะครับ ต่างคนต่างก็เล่นนะครับ พอได้สัก นาทีสองนาทีนี่ก็ ตัวที่ชอบ ชอบตีล่างเป็นอาชีพเขา ฝั่งก็เขาก็ตีดีนะครับปากไวดีเขาได้ล่าง ฝั่งทาง ไก่ที่ชอบล่าง อาชีพนี่เขาก็ เซียนก็ไล่ต่อนะครับเจ้าของก็ไล่ต่อนะครับ ที่ราคาห้าสี่สามสองสองหนึ่งนะครับ ไปถึงสามหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ก็รองนะครับไก่ที่ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับ ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าการ ที่มีไก่ ชอบทั้งบนทั้งล่างกับไก่ล่างอาชีพนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อ ยกที่หนึ่งผ่านไปได้ เจ็ดแปด นาทีนะครับ ฝั่งไก่ที่ชอบล่างอาชีพก็ เป็นต่ออยู่ที่สามหนึ่งเจ็ดสองนะครับ แล้วก็ราคาที่สี่หนึ่งนะครับแป๊บเดียวนะครับ เซียนรองหรือฝั่งไก่เจ้าของไก่ฝั่งที่ชอบ ทั้งบนทั้งล่างครับก็ตีบนตีล่างเป็นเขาก็รองนะครับ ก็ปรากฏว่า ตีไปตีมาได้อยู่ที่ สิบเจ็ดนาทีนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่ สองรองสามรอง ก็ไม่เกินนี้นะครับ พอเข้านาทีที่ พอเข้านาทีที่ สิบแปดนะครับ ไก่ที่ชอบล่างอาชีพเขาก็ออกล่อนะครับ เขาก็ได้ออกล่อไป นิดหน่อยนะครับราคาก็ อยู่ที่สองหนึ่งสามหนึ่งนะครับ หมดยกก็ต่ออยู่ที่ ห้าสองรองนะครับ พอเข้ายกที่สองนะครับ เข้ายกที่สองที่ต้นอันเลยนะครับก็ ก็อยู่ราคาที่สามหนึ่งสี่หนึ่งอยู่นะครับ ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะยกที่สองนะครับ ก็ตีไปตีมาตีไปตีมาก็ ไก่ตัวที่ชอบล่างอาชีพ ก็ มีอาการโดนหักนะครับหักแล้วก็ ก็ราคาตื้นมาอยู่ที่สองรองนะครับห้าสามรอง พอผ่านไปอยู่ที่ สิบนาทีนะครับ เขาก็มีอาการแปลกๆนะครับก็ก็ล่อๆออกแล้วก็กระโดดสังเวียนออกไปเลยนะครับ กระโดดออกไปแบบ ทำท่าทำทางเหมือนแบบ เหมือนแพ้ครับเหมือนไม่สู้นะครับ ในยกที่สองนะครับสิบกว่านาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ กระโดดสังเวียนอยู่เรื่อยนะครับ ราคาไปถึง สิบหนึ่ง สิบสอง หนึ่ง สิบห้า หนึ่งนะครับ ก็มีแวบๆอยู่ที่ ยี่สิบหนึ่งนะครับ ภายในเวลาอยู่ที่อันสองอยู่ที่สิบ สิบเจ็ดนาทีนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สิบหก สิบเจ็ดนาที ก็ พอเขา ทำอย่างนั้นแต่เขาไม่หนีนะครับก็กลับมาสู้สู้สู้แล้วก็กระโดดใหม่นะครับ กระโดดสังเวียนวิ่งกระโดดสังเวียนออกไปใหม่ ก็ทำอยู่อย่างนี้ประมาณสัก จนถึงนาทีที่สิบเก้านะครับ ในที่สุดเขาก็ กลับมาสู้นะครับ ราคาก็ได้ได้ได้ตื้นลงมานะครับ ตื้นลงมาอยู่ที่ สี่รองนะครับห้ารองสี่รองสามรองนะครับ ในที่สุดก็หมดหมดยกไปนะครับ ครับในช่วงช่วง หมดยกไปก็จะต่อไปก็จะขึ้นที่ยกสามนะครับ ผมก็จะนำเสนอว่าคือมองดูแล้วไก่ตัวเนี้ย สอบถามกันแล้วว่าเขาหมดยกหมดยกสองนี่ผมเริ่มออกไปสอบถามว่าเขาเป็นไก่ ลูกถ่ายหรือเปล่าเพราะเห็นเดือยยาวเหลือเกิน ปรากฏว่าก็คนรู้จักกันเขาว่าเขาเป็น เป็นลูกแซมครับสิบแปดเดือน ไก่สิบแปดเดือน แต่ไก่ ไก่ที่ชอบบนชอบล่างที่กลับมาเป็นต่อ เขาอายุสิบสองเดือนครับ เดือยยาวเหมือนกันนะครับแต่เขาอายุประมาณสิบสองเดือนครับ แต่ตัวที่เป็นรอง ที่กระโดดสังเวียนเนี่ย เขาอายุดีนะอายุสิบแปดเดือนนะครับ ไก่ลูกไก่ลูกแซมนะครับ ในที่สุดก็ได้ข้อมูลมานะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะเขาจะหนีจริงหรือเปล่าหรือว่านานๆไปแล้วก็ค่อยค่อยค่อยหนีนะครับผมก็ ก็ยังงงๆสงสัยอยู่นะครับพอเริ่มยกสามขึ้นมานะครับก็ ปล่อยหางมาก็ก็ตีมานะครับตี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 ตื้นขึ้นมาอยู่ราคาที่ ห้าสองรองสองหนึ่งรองนะครับ ปล่อยหางยกสามนะครับอยู่ที่ห้าสองรองสองหนึ่งรอง ก็ตีไปตีมาก็อยู่ได้ประมาณสัก หกเจ็ดนาทีนะครับเขากระโดดสังเวียนอีกครับ กระโดดแบบ ไปเหมือนจะ ไม่เอาเลยนะครับ รูปลักษณะแบบ เหมือนแพ้นะครับ จะเป็นทรงนี้ตลอดนะครับ ก็ในที่สุดเขาก็ กลับมาตีใหม่นะครับ ตีตีตีได้สาม ได้สองนาทีสามนาทีก็กระโดดสังเวียนใหม่นะครับเหมือนไม่เอานะครับไปแบบ วิ่งออกไปแล้วกระโดดสังเวียนไปเลยนะครับ กรรมการก็ก็จับมาเขาก็ก็ตีตีอีก ก็ยังอยู่ที่ราคาสองรองห้าสองรองอยู่นะ ทีนี้แผลตัว ตัวต่อนะครับค่อย ค่อยดำดำดำเพราะเขาตีล่างนะครับ ดำดำไปแล้วภายในเวลาอันสามนี่ประมาณ สิบหกนาทีนะครับ เขาสำลักนะครับเหมือนกับ มีอาการสำลักสำลักนะครับตัวต่อนะครับ สำลักแล้วก็ เหมือนจะหายใจ ไม่สะดวกนะครับผมก็ว่าเอ๊ะไก่ตัวนี้น่าจะโดนที่กระเดือกกระเดือกอาจจะบวมหรือว่า เส้นหายใจที่ต่อเนื่องจากกระเดือกเนี่ย ก็อาจจะบวมทั้งลำคอทั้ง เส้นหายใจแล้วก็กระเดือกเขาถึงหายใจไม่ถนัดนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ก็ดำนะครับ คอดำหน้าดำนะครับ ก็ดำพอสมควรนะก็ยังไม่ถึงมากนะครับพอ ในยกสามเนี่ยได้สักสิบแปดนาทีนี่ ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับทั้งที่ตัว ตัวรองครับตัวกระโดดสังเวียนจะหนีเขาก็ยังทำอยู่ลักษณะนั้นนะครับ แต่ราคาเสมอไหนเสมอกันนะเพราะว่าเซียนมาพิจารณาดูแล้วว่า ไก่ม้าล่อตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้หนีจริงนะครับ เป็นลักษณะเชิงชกเขาแบบ ดูไม่ดีแบบนี้เองนะครับ แต่เขากลับมาสู้ สู้แล้วก็จับล่างตีนะครับจับหน้าคางตีนะครับ ในสุดก็ หมดยกที่สามนะครับด้วยราคา เสมอไหนเสมอกันนะครับ แล้วก็ จะมี เซียนบางคนก็เอา ไก่ม้าล่อตัวที่กระโดดสังเวียนหนีเนี่ยต่อห้าสี่นะครับเพราะว่าแผลของตัวต่อ ตัวที่ไม่ใช่ม้าล่อเนี่ยเขา แผลกระเดือกแผล ที่หน้าตาอะไรเขาออกดำๆหมดนะครับ ไม่ว่าจะช่วงลำคอไม่ว่าจะช่วงแถวหูแถวหน้าอะไรเนี่ย ก็จะออกคล้ำๆดำๆนะครับ หมดยกสามเซียนก็ มีทั้งเสมอมีทั้ง ต่อห้าสี่นะครับ เอาตัวมาล่อต่อนะครับ ก็ นั่นนะครับผมก็ ก็ได้รองอยู่ที่ราคาสิบหนึ่งมานะครับ ตอนสิบสอง หนึ่ง สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบ หนึ่งผมผมรองไม่ทันนะครับผมก็ มาคิดว่าเอ๊ะ เขากระโดดเขากลับมาตีเขากระโดดอย่างนี้กลับมาตีผมก็ได้รองอยู่ที่ราคาสิบหนึ่ง ก็ไม่ได้รองมากมายนะคือก็ก็เล่นพอสมน้ำสมเนื้อนะครับสมพอสมควรนะครับ ในที่สุดก็ ขึ้นมาอันสี่นะครับ อันสี่เขาก็ ไก่ก็ได้ออกไปตีข้างนอกนะครับ จาก สังเวียนมาตรฐานข้างในก็ได้ได้ออกไปตีข้างนอกเป็นยกสุดท้ายนะยกที่สี่นะครับ ผมเองก็ดูไปแล้วว่า ตัวที่ไม่ใช่ม้าล่อเนี่ยเขา เขาหายใจยากนะครับ ตอนหมดยกหมดยกสามนะครับ เขาค่อนข้างจะหายใจยากผมว่าถ้าโดนไปอีกก็น่าจะ ท้อด้วยไงหรือหายใจขัดก็อาจจะ หนีได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ตามไปดูนะครับ ในที่สุดแล้วยกสี่ที่ไก่ก็ได้ออก ไปตีข้างนอกนะครับ ก็ได้ยินเสียงเฮนะครับประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีนะครับ ในที่สุดตัวที่เป็นม้าล่อก็ได้ชนะไปนะครับ เพราะว่ายกที่สี่นี่เขาผมไม่ได้ออกไปดูแต่ว่าเขาคงจะตี ตีย้ำแผลที่เดิมนะครับตีแผลล่างแผลกระเดือกแผล หน้าคอนะครับ แผลคางนะครับ เพราะเขาเป็นไก่หน้าคาง แล้วก็มีจับล่างนะครับ แถวบริเวณ ข้างคางแถวบริเวณคอนี่เขาจะจับ แล้วก็บินขึ้นตีนะครับ ในที่สุดก็ไก่ม้าล่อตัวนี้ก็ได้ชนะไปนะครับ ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะมานำเสนอว่า บทสรุปของไก่ม้าล่อนี่ ถ้าเขาเป็นไก่ที่กระโดดสังเวียนแบบ ดูแล้วไม่น่าเลี้ยงนี่ เราสมควรอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ ควรจะเก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้เล่นตอนไก่ลูกอายุนะครับ อาจจะให้เขาแบบ อยู่กรงที่เดินตะข่ายแบบสบายๆนะครับเพื่อเขา จะเป็นไก่ที่ขาไม่ตายนะครับช่วงเขาถ่ายขนนะครับถ่ายขนแซมอะไรนี้ครับ เราจะรอเล่นลูกอายุนะครับ อย่าว่าไก่ม้าล่อที่เขา ชอบกระโดดสังเวียนแบบดูแล้วไม่ค่อยจะดีนัก ไม่ใช่เป็นไก่ไม่ดีนะครับ กลับกลายเป็นไก่ที่ ได้ราคาต่อรองเล่นนะครับ ถ้าเขาลูกอายุมาเนี่ยเขาจะ เชิงชกเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าบางทีเขาไม่ได้หนีนะครับเราก็ต้องลองมาเช็คดูนะครับ ถ้าเป็นไก่ที่แม่นแต่ว่ากระโดดสังเวียนแบบ แบบไม่ค่อยดีกระโดดแบบถี่ๆหรือกระโดด ดูแล้วมัน ไม่ค่อยดีเราสมควรจะเก็บไว้เล่นลูกแซมนะครับถ้าเขาเป็นไก่ที่แม่นนะครับ เป็นไก่ที่ตีดีปากไวนะครับ เราก็ เนี่ยเก็บไว้เล่นนะครับเพราะว่า เหมือนเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนี้เกี่ยวกับ ประสบการณ์ข้างสังเวียนเลยครับ ว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า เรื่องของเซียนนะครับ มันก็ดีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องการต่อรองนะครับ สำหรับที่ผู้ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็ ก็เป็นเรื่องที่เป็น อะไรที่ดีนะครับสำหรับไก่ม้าล่อลักษณะนี้นะครับ เพียงแต่เราอย่าไปทิ้งเราก็เก็บไว้ เลี้ยงในช่วงไก่ที่ เขาเป็นลูกแซมนะครับ นี่แหละครับผมก็อยากจะมานำเสนอนะครับว่า สิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับไก่เขามีมูลค่าเพิ่มนะครับ เขามีสิ่งดีๆของ ของตัวเขานะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ที่ดีๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า <coughs> ว่าไก่อะ เป็นแบบนี้นะครับ อย่าไปทิ้งนะครับเขามีประโยชน์นะครับ เขามีมูลค่าเพิ่มนะครับ สิ่งดีๆที่เขามีให้เราแต่เรากลับมองไม่เห็นเขานะครับ เราก็อาจจะทิ้งเขาไปนะครับผมก็เลยมานำ เสนอว่านี่ครับ ควรจะ ตระหนักครับในเรื่องนี้ว่า เขาเป็นไก่ที่ดีอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ไม่รู้เหลี่ยมเขาว่าเราจะควรจะเลี้ยงเขาในลักษณะไหนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับท่านที่ชอบเกี่ยวกับด้านไก่ม้าล่อนะครับ โดยส่วนตัวผมเองผมก็ชอบหมดทุกสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงไม่ว่าจะเป็นม้าล่อไม่ว่าจะเป็น ไก่ก๋อยหรือว่าจะเป็นไก่พม่า ยืนยืนไก่พม่าหน้าคาง ทุกสาย ผมชอบหมดนะครับ ครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ